ค่ะ
และช่วงที่ ที่มัคควานเราไปตรงมัคควานก็จะมียิงมีคนมายิงเราอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าโหแบบ คนที่นี่เขาอดกลั้นได้จริงๆนะคะอย่าง แกนนำเนี่ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยจะบอกว่า ให้อดทนให้ถึงที่สุดแบบว่ามีคนเอาระเบิดมาปาเราหรืออะไรเงี้ย เราก็มองเห็นพวกพี่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ทำอะไรเราก็บางทีเราก็แบบทำไมไม่ทำเงี้ย เขาบอกว่าให้ให้เราเนี่ยอยู่ในในที่มั่นอยู่ในที่สงบอ่ะถ้าเราไม่ตอบโต้เขาก็ไม่ไม่ไม่มาทำเราหรอก เราก็จะคอยชงกาแฟให้พี่ๆน้องๆเราที่อยู่หลังเวทีอ่ะในตอนที่เขายิงกันเราก็ถือกาแฟแล้วก็มอบเอาไปให้ตามที่จุดๆข้างนอกอ่ะ เราก็เลยรู้เลยว่าโอ้โหแบบ สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้นะเราทำได้หมดเลยมันอยู่ที่ใจเราเท่านั้นเองกลับกลายว่ามาอยู่ที่นี่มันได้หมดทุกอย่างเลย
อืม
ขนน้ำเงี้ย ล้างห้องน้ำเงี้ยกวาดพื้นถนน แต่งตัวไม่แบบไม่ดีเราก็อยู่ได้อะเมื่อก่อนอยู่บ้านต้องแต่งตัวดีตลอดเลย
ต้องสวยตลอดนะ
<laughs> แต่งตัวไม่ดีอยู่ไม่ได้ ออกจากบ้านไม่ได้ เดี๋ยวนี้แต่งตัวไม่ดีก็อยู่ได้
อืม
แต่ว่าเรามาทำดีไงเรามาทำช่วยเหลือสังคม
เขาเขาไม่เรียกว่าแต่งตัวไม่ดีเขาคือถ้าอยู่บ้านต้องสวยตลอดแต่อยู่ที่นี่คือแม้
ใช่ต้องต้องเนี้ยบอะต้องเนี้ยบตลอดเลยอะ
แม้ไม่สวยก็อยู่ได้
เดี๋ยวนี้อยู่ได้ค่ะหัวกระเซาะกระเซิงออกมาแบบจากเต็นท์มาทำนู่นทำนี่หน้าเต็นท์ขนนู่นขนนี่ขนต้นไม้
อืม
กวาดพื้นถนนขนน้ำทำได้หมดค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เอ่อ เป็นผู้หญิงเป็นกาดช่วยดูแล
มวลชนด้วยแล้วก็ดูแลพี่น้องที่แบบ
มวลชนด้วย ดูแลดูแลยังไงคะอยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าผู้หญิงนะคะก็จะดูแลในเรื่องของความสะอาด เพราะว่าผู้ชายเนี่ยบางทีเขาทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์กลางคืนเนี่ย
อืม
เสื้อผ้าเสื้อผ้าบางทีเราก็ช่วยซักให้เราเคยมีแฟนนะแต่เราไม่เคยซักกางเกงในให้แฟนเลยนะ แต่มาอยู่ที่นี่ทำให้พี่ๆน้องๆได้อะ คือมันมันมองข้ามไปแล้วว่า คือเขาเสี่ยงเขาเสี่ยงกับเราบางทีเขาอยู่แบบ อยู่ที่เสี่ยงกระสุนมากกว่าเราเขาอยู่ทั้งคืนบางทีเราก็อยู่กับเขาแค่ครึ่งคืน
อืม
พอเสร็จภารกิจชงกาแฟดูเรื่องอาหารการกินเราก็จะนอนเขาก็จะอยู่กันยันเช้า
นอนตอนกี่โมงคะ
บางคืนก็ตีสามบางคืนก็ตีห้าเลย
ถึงได้นอน
ได้นอนค่ะ แต่ช่วงที่ทหารมาอยู่เนี้ยได้นอนตอนนี้ได้นอนแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่เมื่อก่อนไม่ได้นอนเลย
อืม
แต่ก็คือทุกคนก็ไม่ได้นอนเหมือนกันหมดนะคะไม่ใช่ว่าเราได้นอนคนนู้นได้นอนไม่ได้ใช่ค่ะเพราะกลางวันพอได้นอนแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคนนั้นมาก่อกวนคนนี้อะไรพี่น้องก็จะมาให้ไปช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะแต่กับมวลชนก็คือช่วยดูแลก็คือกลางคืนหรือว่าเวลามีอะไรมาเราก็จะมาช่วยดูแลไม่ให้ใครเข้ามาก่อความวุ่นวายในนี้ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนพวกพี่ๆเขาด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้เท่าที่ฟังนี้ก็ทำตั้งหลายอย่างเลยนะคะเนี่ยนะ
หลายอย่างก็ทำได้หมด
อืมอืมเรียกว่า ทำทั้งวัน
ทำกับข้าวด้วยนะคะทำกับข้าวเลี้ยงที่
ทำกับข้าวด้วยเป็นแม่ครัวอีก
ค่ะคือกลางคืนเนี่ยบางทีเมื่อก่อนเนี่ยเห็นสภาพพี่น้องเนี่ย เขานอนเขากินกาแฟกันยันเช้าอ่ะพอนอนตื่นมาก็เหมือนศพอ่ะ ตาดำแล้วแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม
<laughs> คือเราก็แบบพยายามมองแล้วทีนี้ตอนกลางคืนเราก็จะพยายามให้กินกาแฟแค่ตีสอง หลังจากตีสองเราจะทำข้าวต้มหรือว่าทำกับข้าวไว้ตอนหัวค่ำเงี้ยให้กินข้าวให้กินโจ๊ก หลังจากตีสามตีสี่ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าพอเช้าเขานอนเขาจะได้มีสารอาหารไม่ใช่กินกาแฟแล้วมันก็ไม่ได้นอนอ่ะ
อืมก็ไม่หลับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นตอนนี้ก็คือดูแลสุขภาพพวกพี่น้องที่ ที่เป็นเขาเรียกว่าผู้รับใช้ของกองทัพธรรมอะค่ะ
อืม
แต่ชำเนี้ยดีค่ะรู้สึกดี
อืม ก็ดูสุขภาพพี่น้องก็ดูเรียกว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็หน้าตาก็ไม่เหมือนศพ
ใช่ หน้าตาไม่น่ากลัวเมื่อก่อนตื่นมาคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเหมือนเบลออะ
ค่ะ ค่ะ จะเบลอๆนะคะ
เบลอแล้วก็น่ากลัวตาดำๆ
ถามนิดนึงที่ทำทำทั้งหลายทั้งงาน ทั้งหลายทั้งหลายที่ทำมาเนี่ยนะคะ มีคนใช้ว่าเออทำนั่นมีคนใช้ให้ทำไหมหรือว่าคิดที่จะแบบทำเอง
คือเรามองเห็นมองเห็นนะว่ามันน่าจะไปทำอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้มีใครใช้ใครหรอกค่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วมันเหมือนกับว่าเห็นเขาทำอะไรถ้าเราเข้าไปช่วยได้เราก็กระโดดเข้าไปเลย
อืม
ทำได้หมดค่ะรถที่อยู่หลังเวทีที่มันเป็นรถยกยกอ่ะบางทีช่วงนี้พี่น้องเราก็จะมีแบบว่าเจ็บป่วยบ้างกลับไปพักบ้างผัดกันบ้างช่วงนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ ช่วงคนต่างสีเข้ามาชุมนุม เราก็พยายามสร้างแนวกำแพงข้างหลังกัน
ค่ะ
ก็ขับรถไปยกพวกแท่งปูนอะไรเงี้ยก็พยายามทำได้อะค่ะ
อ๋อแท่งปูนยาวๆอะนะด้านหลัง
แท่งปูนยาวๆที่กั้นข้างหลังอะค่ะ
อ๋อนี่ฝีมือของน้องเปิ้ลเองเหรอ
ก็มีมีส่วนด้วยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพวกพี่ๆทำแล้วแต่เราก็ไปช่วยเขายกเวลาเขาเหนื่อย
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
เราก็จะขับรถไปยกให้ยกลงยกขึ้นเขาก็จะคอยบอกให้ทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็สอน
ค่ะ อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายทำได้ผู้หญิงทำได้หมดแหละมันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
อืม อยู่ที่ใจเนาะ
นะคะอยู่ที่ใจเรา
อืม
นะ
อ๋อ
เพราะเป็นเป็นการของพี่พึ่งด้วย
<laughs>
<laughs> เวลาพี่พึ่งจะไปไหนก็ไปกับพี่พึ่ง
อ๋อ
ไปดูแลพี่พึ่งด้วย
อ๋อค่ะ เรียกว่าการปฏิรูปชีวิตนี้คือไม่เลือกผู้หญิงผู้ชายไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาทำได้ตลอด
ทำได้ตลอดค่ะ
ค่ะ
กลางค่ำคืนเนี้ยถ้ามีเหตุมีอะไรเงี้ยพวกเราก็จะอยู่กันผัดกันอยู่แล้วถ้าเราอยู่เราก็จะวิ่งตามพวกพี่ๆผู้ชายเขาไปเลย
อืม
เพราะเผื่อมันมีผู้หญิงที่เข้ามาทำอะไรไม่ดีเราเป็นผู้หญิงเราสามารถที่จะตรวจดูเขาได้อะ
ค่ะ
ตรวจจับตัวตัวเขาได้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือข้อดีที่เรามาอยู่ตรงนี้ด้วย
มา ค่ะ
เพราะว่ากองทัพธรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ไม่กะข่าเหมือนหนูสังเกตว่าจากสีตรงข้ามอ่ะเขาไม่เลือกผู้หญิงผู้ชายเขากระทำได้หมดแต่ที่นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาไม่โดนไม่แตะต้องไม่ทำแม้กระทั่งผู้ชายก็ไม่รุนแรงก็ไม่ทำเราก็เลยรู้สึกแบบเออเนี่ยคือมนุษย์จริงๆแล้วมาอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราปฏิบัติคนต่างสีคนแปลกปลอมเข้ามาเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่า ให้ออกไปอย่ามาก่อกวนเพราะว่าพวกเราอยู่กันอย่างสงบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พวกเราอยู่ก็อยู่กันอย่างพี่น้อง
ใช่อยู่อย่างพี่น้องเลย
อืม
คือทุกคนรักกันเหมือนพี่น้องเหมือนแม่เหมือนป้าเหมือน
อืม
รักกันนะรักกันจนไม่รู้ว่าแยกย้ายกันแล้วจะคิดถึงกันมากอะ
<laughs> ดูๆแล้วเหมือนครอบครัวใหญ่จริงๆนะคือถ้าที่ไปเห็นที่หลังเวทีก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นการที่ช่วยดูแลพี่น้องมวลชนนะคะ ก็เห็นว่าเสียสละมากยิ่งยิ่งฟังเปิ้ลพูดเมื่อกี้นี่โอ้โหคือเรียกว่ากลางคืนไม่ต้องพูดถึงว่าคงไม่ได้นอนเลยนะคะก็สายนอนตอนเช้ามืด
ตอนเช้าตีห้าค่ะ
ค่ะ
แต่พวกพี่ๆเขาอยู่กันคาสว่างเลย เพราะเราแบบไม่ไหว
อืม
เพราะว่าเรามีกลางวันต้องทำความสะอาดตามในเต็นท์อะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนมาก็คือมันจะสกปรกอ่ะ คือเขาจะนอนกันอย่างเดียวแบบไม่ได้ทำความสะอาดเงี้ย
ค่ะ ค่ะ มันก็เต็มทีแล้วมันก็ง่วงเต็มทีแล้วนะคะ
ใช่ ใช่เราก็จะเป็นคนเก็บนู่นเก็บนี่ทำในเต็นท์ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เก็บฝุ่นเก็บอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เก็บได้เท่าที่เราทำได้นะคะ ไม่ถึงกับแบบโอ้สะอาดมากอะไรเงี้ยเท่าที่เราทำได้
อ๋อค่ะ ค่ะต้องสาธุดังๆให้กับผู้เสียสละคุณเปิ้ลด้วยค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะทีนี้ก็อยากจะ ถามถึงแรงบันดาลใจที่เรามาช่วยงานตรงนี้คุณปูเป้ก่อนเลยค่ะค่ะ แรงบันดาลใจ
ก็ <coughs> จากเริ่มที่ผมมาก็จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่า จะมาอยู่ทำหน้าที่แบบนี้นะฮะก็คงคิดว่าเป็นเป็นแค่มวลชน <coughs> เป็นแค่มวลชนที่ว่ามาร่วมชุมนุมแล้วก็ ทีนี้พอชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วเรามาสัมผัสกับองค์กรที่เขาทำงานเนี่ยเพื่อสังคมมากขึ้น จากที่เราเข้ามาร่วมก็เราก็เริ่มมองเห็นว่าเออตัวเราก็น่าจะเข้ามาร่วมได้ร่วมมาช่วยได้ในส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าคนเราผมก็คิดว่าทุกคนมีความสามารถหมดแต่ว่าเป็นความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมดูแลจนปัจจุบันนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะสร้างสังคมที่ดีใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เราจะสร้างสังคมที่ดีก็บอกว่า
อืม
มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีหนึ่งมันก็จะไม่มีถึงล้านนะครับ นะครับ
อ๋อถูกต้องเลยนะคะ เอ่อถ้าไม่มีหนึ่งก็ไม่ถึงล้านนะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงที่ดีต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนพูดถึงตรงนี้ทำให้นึกถึงว่า แต่คนส่วนมากมักจะคิดถึงให้คนอื่นที่จะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเองไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าการให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีเราบอกว่าเราไปคาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้บางทีมันคือเรื่องยากฮะแต่เราต้องมองในสิ่งที่บอกว่า ถ้ามองจากตัวเราออกไปเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวเราเนี่ยเปลี่ยนได้เป็นอันดับแรกๆและอันดับต้นๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะมีมีผลจริงๆทำให้นึกถึงวงการการศึกษานะคะเมื่อไม่นานมานี้ได้สัมภาษณ์ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่จะมาเข้านักเรียนที่บ้านราชนะคะ ได้เห็นว่าคืออยากพ่อแม่อยากให้ลูกหลานนี่เป็นคนดี นะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่พ่อแม่คิดว่ายังกินเหล้ายังสูบบุหรี่ไหมแต่พ่อแม่ยังกินเหล้ายังสูบบุหรี่ ยังขี้เกียจ นะบอกว่าอยากให้ลูกทำงานเป็น แต่ว่าอยู่ที่บ้านลูกไม่เคยทำงานอะไรเลยถามว่าพ่อแม่ได้สอนไหม ลูกไม่เคยซักผ้าไม่เคยล้างจานไม่เคยกวาดบ้าน เด็กเขาบอกว่าแม่ทำให้หมด แต่แม่นี่อยากจะให้ลูกเป็นหมดเลยนะ แต่ไม่สอน
เพราะว่าอย่างเมืองไทยนี่มีปัญหาคือเรื่อง เขาเรียกอ่าการขาดฮะการขาดขาดก็คือ ในวัยเด็กของแต่ละคนเนี่ยอาจจะขาดในเรื่อง อ่าวัตถุ อ่าพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีฐานะมีอ่าพื้นฐานชีวิตที่ดีขึ้น พอเราเริ่มมีลูกเราก็อยากจะให้ลูก ให้ลูกเรา คือบางทีให้จนล้นครับให้จนเกินความพอดีนะคนไทยจะคิดแบบนี้มากกว่าแล้วก็พอถึงเวลาที่ลูกโตขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเรารังแกเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวลูกก็ไม่รู้ตัวพอโตมาเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองไม่ได้รับผิดชอบตัวเองไม่ได้อันนี้คือเป็นสังคมไทยที่เป็นจริงๆครับ
อืม
จนทุกวันนี้ผมบอกลูกผมว่าผมสอนลูกผมมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะตั้งแต่บอกว่าประถมว่า หัดซักผ้าเอง ล้างจานคือทุกคนจะต้องมีหน้าที่ในบ้าน <coughs> ผมมีลูกสองคนนะก็ใครทำอะไรผู้หญิงทำอะไรผู้ชายทำอะไรอ่ะคนนี้กรอกน้ำคนนี้ล้างจานคนนี้ช่วยดูแลวันพุธผมก็จะตรวจห้อง อย่างเงี้ยครับ แม้โทรศัพท์เองผมยังไม่ให้ลูกเอาขึ้นห้องเลยครับ
อืม อืม
โทรศัพท์เนี่ยสามทุ่มเนี่ยผมต้องให้เอาวางไว้ที่โต๊ะข้างล่าง
อืม
เป็นกติกาของผมเลยว่าเวลาลูกนอนลูกต้องเอาโทรศัพท์วางไว้ข้างล่าง ก็คือไม่ให้ใช้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่างบอกว่าถ้าพ่อโทรสุ่มไปตอนเรียนเนี่ยพ่อก็จะยึดโทรศัพท์นะ
อืม
ก็คือเวลาเรียนห้ามเปิดโทรศัพท์จนตอนนี้ลูกผมอายุยี่สิบเอ็ดลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดแล้วครับ เขามาพูดกับผมว่าเขามากอดแล้วก็บอกว่าพ่อ ลูกสาวผมชื่อปังปอนนะครับก็บอกว่าพ่อปอนรู้แล้วว่าทำไมพ่อให้ปอนทำทุกอย่าง เนี่ยคือลูกเขาเข้าใจในตอนโตในในวัยที่เขาคิดได้ว่าเราให้เขารู้จักรับผิดชอบดูแล
อืม
แต่สังคมไทยไม่ใช่ฮะมันมันมันเปลี่ยนหมดเลย
อืม
คือพอเริ่มมีก็เริ่มให้ให้ให้ เพราะมันมีข้อเปรียบเทียบนะครับว่าบางคนเนี่ยโตแล้วเรียนมหาลัยแล้วก็ยังดูแลไม่เป็นยังดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองไม่ได้อันนี้น่าเป็นห่วงครับ
ค่ะ จริงๆน่าเป็นห่วงสังคมจริงนะคือนึกถึงว่า เราลำบากมาเยอะแล้ว ให้ลูกสบายมั่ง
ครับ
แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการฆ่าลูกนะคะ <laughs> ค่ะเหมือนที่คุณปูเป้สอนลูกโอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากเลยสุดท้ายพอสอนตั้งแต่ตอนเด็กฝึกให้ทำนู่นทำนี่สุดท้ายเขาก็ก็จะรู้คุณค่าเองว่าเด็กอย่างนี้เนาะเขาพึ่งพาตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอเชิญคุณแปะค่ะ
เอ่ออย่างผมนะครับผมสิ่งที่ที่อยู่ตรงเนี้ยการเปลี่ยนแปลงผมผมคิดว่าถ้าอาจจะไม่เห็นในช่วงอายุเราอาจจะ ไปถึงลูกหลานในวันข้างหน้าที่ที่อยากจะทำ ไว้ให้กับลูกหลานในวันข้างหน้ามากกว่าฮะเพราะว่าบ้านเมืองเราก็รู้สึกนะฮะ น่าสงสารฮะน่าสงสารในบ้านเมืองเราแต่เราก็หันกลับมาที่ตัวเราเองก่อนแล้วก็เริ่มถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงสักหนึ่งอย่างเราก็ต้องเริ่ม จากตัวเราเองไปพร้อมๆกันด้วยฮะ
อืม
วันนี้ก็ก็ได้ทำกับตัวเองก็ได้เห็นนะว่าโอเคพอเราทำกับตัวเองปุ๊บ ที่ได้กลับมาเห็นเลยก็คือเรื่องสุขภาพอีกชัดเจนนะสุขภาพชัดเจนแล้วก็แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆผมไม่เคยคิดว่าจะต้องทำจากหน้ามือไปหลังมือเลยให้มันหลุดโลกเลยคงไม่ใช่ผมก็ค่อยๆค่อยๆทำผมไปเรื่อยๆเท่าที่เราทำได้ค่อยๆทำไปเหมือนกับเหมือนกับตอนเนี้ย เรามา เอ่อเรื่องของประเทศชาติด้วยเรื่องของตัวเองด้วยเนี่ยก็ทำไปพร้อมๆกันนะเพราะ
ค่ะ
น่าจะมี อะไรที่มันดีขึ้นนะ จากนี้ไปนะ
ค่ะ เรียกว่าคือการที่เราได้มา ทำตรงนี้นอกจากช่วยตัวเราแล้วก็ได้เพื่อประเทศชาติด้วยนะคะซึ่งมันทำไปพร้อมๆกันได้นะคะ
ใช่ ได้ครับผมได้ครับ
ค่ะคุณแม่อยากจะฝากอะไรกับพ่อแม่พี่น้องที่มา ร่วมงานปลุกเสกพระแท้ในครั้งนี้และท่านผู้ชมทางบ้านด้วยอยากจะฝากอะไรคะเชิญฝากข้อคิดค่ะ
เออฝ่ายแต่ว่าที่ผมเห็นนะแล้วก็ไม่ต้องฝ่ายขอเป็น ชมดีกว่านะผม ชื่นชมเด็กสมาธิขามากเลยครับผมตั้งแต่สัมผัสมาหกปีมานี่ผมว่าผมว่าผมยอมรับนะครับว่า เป็นคนที่ เป็นเด็กที่ ขยันแล้วก็เก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก ผมอยากให้รัฐมนตรีศึกษามาดูงานที่วัดมากกว่า นะฮะ
เอางั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมใช่ฮะ
เอออืม อ่าที่อยากให้มาดูอยากให้มาเห็นว่าเขาทำเด็กทำงานเป็นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับผม